สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ คลิปนี้ครับผมโตรถดีอยากขายนะครับ หารถสวยๆนะครับมานำเสนอนะครับ วันนี้รถยนต์มือ 2 ที่ผมนำมาเสนอนะ เป็นเจ้า ตัว Toyota นะครับ chr นะครับ 1.8 นะครับ ตัวนี้บอกเลยนะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัว HV High นะครับ เป็นท็อปสุดปี 2018 จุดเด่นของรถคันนี้ครับ เป็นรถ มือเดียวนะครับ ไมล์น้อยนะ ไมล์เพียงแค่ 49,000 กว่ากิโลนะครับ กับรถ มาประมาณนะครับ ประมาณ 3 ปีนะครับ รถคันนี้แจ้งครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ อุปกรณ์เสริมอุปกรณ์แต่งรถคันนี้ทุกอย่างครบนะครับอ่ะบอกก่อนนะครับ รถคันนี้ราคา 730,000นะครับ 9,000 บาทเท่านั้นนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อน 72 งวดนะครับ หรือ 6 ปีนะครับ ตกงวดละนะครับ 14,000 บาทนะครับ รถคันนี้ก็ เห็นทรงเลยบอกเลยว่าทรงอวกาศอวกาศนะครับ ก็สีขาวรอบคันนะครับ คิ้วขอบนะครับ เป็นไฟเบอร์นะ ล้อแม็กรถคันนี้เปลี่ยนมานะครับ บอกเลยว่าสวยกว่า Toyota ให้มาอีกนะครับ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลัง สำหรับ Toyota chr นี่คือติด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  ใช้งาน safety มากเลยนะครับผม ก็ภายในรถคันนี้ก็ล้ำนะครับ ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของพลิกคว่ำชนหนักนะครับ หรือตัดต่อใหม่นะครับ บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมๆนะครับ อุปกรณ์เครื่องเล่น DVD CD USB นะครับ เซ็นทรัลล็อคกระจกไฟฟ้านะครับ รวมถึงรถคันนี้ให้ Airbag มา 9 ใบนะครับ 9 ใบนะ ไฟตัดหมอกกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีปัญหานะครับ ไมล์นะครับ แจ้งเมื่อกี้ไปแล้วนะ วิ่งมาเพียงแค่ 40,000นะครับ 9,900 กิโลนะครับผมเห็นไหมสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับน็อตนะครับน็อตยึดนะน็อตซอกในทุกอย่างยังเดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับน็อตเดิมทุกอย่างเข้ามาครับ เข้ามาลองขับได้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูกันครับรถคันนี้นะอ่ะใครชอบแบบ chr นะขับแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับ ทรงที่อาจจะไม่เหมือนใครนะครับ บนถนนนะดูล้ำๆหน่อยนะครับ แล้วก็แจ้งครับราคารถคันนี้ตอนออกตัวมานะครับล้านกว่านะ วันนี้อยู่แค่ 700,000นะครับ39,000 บาทเท่านั้น ถือว่าราคาลงมาเยอะกับไมล์นะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ 739,000 บาทนะครับผมอ่ะ LCD Navigator มีนะครับ แอร์หลังมี Parking Sensor หน้าหลังพร้อมนะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ สภาพเบาะอ่ะ ดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับ สภาพเบาะนะครับอ่ะเสาเดิมนะครับผมเสาน็อตที่เสาทุกอย่างเดิมนะครับอ่ะยังไงครับเข้ามาพูดคุยกัน 062 นะครับ 824 2551 นะครับผมโตรถดีอยากขายนะครับ ยินดีครับผมหารถสวยๆแบบนี้มานำเสนอนะครับอ่ะขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูรถก็เบอร์เดียวกันนี้กันได้เลยนะครับอ่ะงั้นผมไม่กวนเวลาละไม่กวนใจแล้วครับ ดูกันไปจากนี้ จนจบคลิปแบบสบายๆเลยนะอ่ะไปดูเลยครับรถคันนี้นะ 739,000 บาทนะครับผ่อนนะครับ 72 งวดตกงวดละ 14,000 กว่าบาท เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปนะครับอ่ะไปดูเลยครับผม